เพื่อนๆชาวต๊อกแต๊กต้อนรับเข้าสู่JEve นหนึ่งค่ะ และวันนี้นะคะรถของพี่เรนูก็มาแล้วค่ะ คันนี้นะคะเป็น All New Mitsubishi Triton นะคะ ตัว Ultra นะคะ หรือว่าตัวท็อปสุดของเราเลยนะคะ มาพร้อมชุดแต่งจากโรงงานก็คือโลโก้ Mitsubishi ด้านหน้าสีโครเมียมแบบนี้นะคะ อ่าถัดมาที่ด้านข้างค่ะในชุดแต่ง สี่หมื่น นะคะ จะมีคิ้วล้อสวยๆแบบนี้มาให้จากโรงงานนะคะ ถัดมาด้านข้างค่ะ กันสาดลิขสิทธิ์แท้จากมิตซูนะคะ ให้มาด้วยนะคะ พร้อมกับกาบด้านข้างประตูนะคะ ถ้าเวลาเราเปิดประตูแล้วมันกระแทกปุ๊บนี่ไม่บุบแน่นอนไม่เป็นรอยแน่นอนค่ะ เพราะว่ากาบมันรับไปก่อนเลยนะคะ ถัดมาค่ะอีกหนึ่งอย่างก็คือตัว roll bar เหล็กค่ะลูกค้าค่ะ ตัวนี้เป็นลิขสิทธิ์แท้จากมิตซูอีกเช่นเคยนะคะ เพราะว่าปั๊มโลโก้ของมิตซูบิชิมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้เป็น roll bar แขนสั้นนะคะ เป็นเหล็กนะคะ รับน้ำหนักแข็งแรงทนทาน วันนี้พี่ไปแล้วนะเพื่อนๆจะต้องแต๊กบ๊ายบายค่ะ